ร้อยวันพันเรื่องเกี่ยวกับดิจิ t a ลวอลเล็ตคนถามมาเยอะนะครับผมอาจจะตอบช้าหน่อยเสาร์อาทิตย์ผมทำงานนะครับอ่ะเริ่มครับจะได้ใช้เมื่อไหร่ได้ใช้จริงๆหรือเปล่าวิคำตอบก็คือรัฐบาลยืนยันว่าให้จริงๆนะครับแม้ว่าจะมีหลายฝ่ายทัดทานแต่รัฐบาลก็บอกว่าหาเสียงไว้แล้วก็คงจะต้องให้แม้ว่าจะใช้งบประมาณมหาศาลก็ตาม ได้ใช้เมื่อไหร่ถ้าฟังคุณจุลพันธ์เนี่ยก็คาดการณ์ใช้คำว่าคาดการณ์นะครับคาดการณ์ว่าเงินดิจิตอลเนี่ยจะถึงมือประชาชนนะได้ใช้จ่ายกันเนี่ยประมาณช่วงเดือนธันวาคมคำถามคือทำไมต้องเป็นธันวาคมเพราะว่าเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเขามีระยะเวลาให้คุณใช้ประมาณหกเดือนมิฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นธันวาเนี่ยมันก็จะสามารถใช้เงินหมื่นนี้ได้สองเทศกาลคือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และเทศกาลสงกรานต์เพราะว่าถ้านับแล้ว ธันวามกรากุมภามีนาเมษาและพฤษภาอันนี้คือคาดการณ์นะครับซึ่งคุณจะทำแบบว่าอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้อาจจะพฤศจิกาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่แนวโน้มตอนนี้ก็คือธันวาคมครับ อ้าวใครไม่อยากได้ไม่เป็นไรส่วนคนที่อยากได้คำถามที่ถามต่อมามากอีกคำถามหนึ่งก็คือกลุ่มไหนอะ ทหารตำรวจทหารเกณฑ์พระชีโอ้จะได้หรือเปล่าไม่เกี่ยวกับอาชีพคนจนกลุ่มเปราะบางทุกคนต้องลงทะเบียนครับซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยก็บอกแล้วเพราะทุกคนใจร้อนฟังคลิปไม่จบเนาะลงทะเบียนเนี่ยถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องอ่ะไปดูคลิปก่อนหน้านี้เขาก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับพ่อพ่อแม่แม่ครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ใช้โทรศัพท์มือถือก็คือมีสมาร์ทโฟนเนาะเหมือนที่รู้กันนะครับลงทะเบียนก็คือหนึ่งสิงหาถึงสิบห้ากันยากลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นผู้สูงอายุ ไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้เขาก็จะมีการแถลงข่าวในวันที่สิบหกกันยาหรือ จะแถลงก่อนหน้านั้นและเปิดให้ลงทะเบียนสิบหกกันยาสถานที่ลงทะเบียนเนี่ย นอกจากเขตนอกจากอำเภอยังไม่สรุปชัดเจนเพราะเขาจะขยายสถานที่เพิ่มเติมมิฉะนั้นไม่ต้องตกใจจ้าและกลุ่มสุดท้ายหนึ่งตุลาคมจะเป็นเรื่องของร้านค้าซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ยุ่งยากเหมือนกันรอฟังเขาแถลงเป็นเฟสๆไปเนาะ คำถามต่อมาเรื่องของทะเบียนบ้าน ย้ายทะเบียนบ้านแล้วต้องทำบัตรประชาชนหรือเปล่าสอบถามมาให้แล้วนะครับถ้าคุณย้ายทะเบียนบ้านเพื่อจะไปรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตในพื้นที่ที่คุณอยู่นะ ก่อนลงทะเบียนในสมาร์ทโฟนนะก่อนที่คุณลงทะเบียนอะไรก็แล้วแต่คุณต้องย้ายไปก่อน ไม่จำเป็นต้องทำบัตรประชาชนนะครับถ้าบัตรประชาชนของคุณยังไม่หมดอายุเพราะเขานับที่สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ อ้าวทีนี้ลูกๆหลานๆถามมาเผื่อคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุเพราะคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ย ไม่มีวันเดือนไม่มีไม่มีวันเกิดไม่มีเดือนเกิดมีแต่ปีพศ ฉันจะทำยังไงคำตอบคือถ้าลูกๆหลานๆจะลงให้ผ่านให้กับคุณพ่อคุณแม่นะซึ่งจะใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็คือแอปทางรัฐเนี่ย ก็ไอเว้น วันเนี่ยก็ให้ใส่เป็นขีดขีดเดือนก็ให้ใส่เป็นขีดขีดและใส่ปีพศได้ไม่มีปัญหาแต่ส่วนใหญ่แล้วแนะนำว่าใช้บัตรประชาชนดีกว่าเนาะมันก็จะได้สะดวกคุณพ่อคุณแม่ด้วยอ้าวแล้วแต่หลานๆเลยนะครับส่วนกลุ่มเปราะบางไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะต้องมีการมอบอำนงมอบอำนาจผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงที่เดินทางไม่ได้ก็จะมีการมอบอำนาจให้ไปซื้อของแทนอันนี้รอรัฐบาลเขาแถลงนะจ๊ะ คำถามต่อมา เอ่อ สมัครแอปทางรัฐไปแล้วพี่แต่เผอิญเป็นเหมือนผม ชอบลืมรหัสไม่เป็นไรครับสังเกตง่ายๆมันจะมีปุ่มครับว่าถ้าคุณลืมรหัสเขาก็จะส่งไปให้อ่ะยืนยันตัวตนนู่นนี่นั่นก็คือส่งไปที่อีเมลอ่ะส่งไปที่เบอร์โทรแล้วคุณก็สามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้อันนี้ไม่น่าจะสับสนไม่น่าจะมีปัญหานะร้อยวันพันเรื่องนี่คือคำถามที่พบบ่อยใน Digital Wallet นะครับ